ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหม่อมนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปนัดดาธนเศรษฐกรค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ในประเทศไทยการสร้างวินัยเชิงบวก เพื่อส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ บริบทของการศึกษาปฐมวัย เรามีคำว่าพัฒนาการสี่ด้าน แม้ว่ามีพัฒนาการสี่ด้านนะคะ ทั้งครูปฐมวัยและคุณพ่อคุณแม่ก็มุ่งที่จะเน้นแค่สองด้าน นั่นก็คือด้านร่างกายและด้านสติปัญญานะคะ อันที่สองก็คือว่ารู้พัฒนาการสี่ด้านแต่ไม่รู้จิตวิทยาพัฒนาการ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า คุณครูและคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจพฤติกรรมที่เด็กแสดงออกมานะคะ หากเด็กคนหนึ่งนะคะ อายุสักสี่ขวบ หากเขาโกรธมากๆ แล้วเขาลงไปดิ้นกับพื้นทำร้ายตัวเองปาเข้าของ เด็กคนนี้พัฒนาการปกติไหมคะ ปกติ สิ่งที่เขาขาดเรียกว่าทักษะ สิ่งที่เราจะทำก็คือนี่แหละบทบาทหน้าที่ครูปฐมวัยหรือคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคะว่าเอ๊ะเราต้องเพิ่มทักษะนะคะ เหตุผลที่สามก็คือว่าวิธีการที่พวกเราเน้นทักษะสี่ด้านมักไปทำลายนะคะ พัฒนาการด้านตัวตนของเด็กและทักษะสมอง อี เอฟ นะคะ ตัวตนง่ายๆเลยค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า self พวกเราคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ที่เวลาเราถามเด็กนักเรียนในห้องอะค่ะ ไหนใครมีคำถาม มีใครถามไหมคะ แล้วถ้าคุณครูเดินเข้าไป ไม่มีคำถามใช่ไหม งั้นเดี๋ยวครูจะเดินเข้าไปถามเด็กทำไงคะ ก้มหน้า การก้มหน้าแปลว่าอะไรคะ หนูไม่เห็นครู แปลว่าหนูไม่มีตัวตน ครูช่วยเดินผ่านหนูไปหน่อย แบบนี้เป็นต้นนะคะ การที่เด็กไม่มีตัวตน เป็นเริ่มต้นของการที่เด็กไม่มี อี เอฟ เพราะ อี เอฟ คือทักษะการคิดเป็นนะคะ ทำเป็น ตัวตนคือความรู้สึกนึกคิด หากไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก เด็กไม่สามารถรับผิดชอบตัวตนได้นะคะ หากไม่มีตัวตนตั้งแต่แรก เด็กไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ที่มาของตัวตนมันจะมีอยู่สามขั้นนะคะ ขั้นแรกเรียกว่าขั้น วัตถุมีอยู่จริง แม่ต้องมีอยู่จริง เสร็จแล้วขั้นที่สองก็คือความผูกพัน และขั้นที่สามก็คือตัวมีอยู่จริง หน้าที่ครูปฐมวัยก็คือว่าเด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาครูต้องมีอยู่จริง พอครูมีอยู่จริงปุ๊บสร้างความผูกพัน เด็กเขาก็จะรู้สึกว่าเขา exist มีอยู่จริง กล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะเรียนรู้ ที่สำคัญนะคะ หลักสูตรต้องมีอยู่จริง ถ้าเรากลับไปดูหลักสูตรปฐมวัยนะคะ ของปี หกสิบ เป็นหลักสูตรที่ดีมาก ในหลักสูตรนั้นมีเรื่องของโอกาสและความสำเร็จมีอยู่จริง นั่นหมายความว่าคุณครูจะจัดกิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะ แต่เด็กต้องรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้และประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เข้าไปแล้วกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ นะคะที่สำคัญก็คือครอบครัวต้องมีอยู่จริงคุณครูต้องทำงานกับครอบครัวเป็นร่วมงานด้วยกันได้สื่อสารด้วยกันได้ดีนะคะและอันสุดท้ายก็คือเพื่อเพื่อนร่วมงานต้องมีอยู่จริงคำว่าเพื่อนร่วมงานนี่ก็คือเป็นเพื่อนครูด้วยกันรวมถึงสหวิชาชีพด้วยนะคะ ครูหม่อมเคยได้รับ ใบสั่งยาจากคุณหมอนะคะว่าขอเชิญครูปฐมวัยไปกับนักเรียนของครูด้วยนะคะเนื่องจากว่านักเรียนของครูหม่อมที่บ้านไฟไหม้นะคะและเกิดภาวะช็อกแล้วเขาก็บอกว่าพ่อแม่ก็ช็อกอยู่พ่อแม่ไม่มีอยู่จริงอยู่ตอนนี้พ่อแม่ยังยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นครูช่วยมีอยู่จริงให้เขาหน่อยนี่คือการทำงานสหวิชาชีพนะคะ ครูหม่อมขอนำเสนอค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์วิกฤตเด็กปฐมวัยก็คือว่าอยากให้เอาวิกฤตเด็กปฐมวัยออกไปสักทีค่ะ ทำยังไงให้ศูนย์นี้เนี่ยเป็นที่ที่คนมองว่าพอฉุกเฉินปุ๊บวิ่งเข้ามาแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ อำนวยการได้สั่งการประสานงานได้นะคะคล่องตัวนิดหนึ่งมีอยู่ในท้องที่ท้องถิ่นมีหลายศูนย์ได้นะคะแต่ให้ผู้คนรู้ว่าหากเกิดสถานการณ์วิกฤตหรือฉุกเฉินที่เกี่ยวกับเด็กปฐมวัยไปที่นี่นะคะกำกับดูแลควบคุมติดตามด้วยและผลข้อมูลที่นำเอ่อที่ได้มานำมาบูรณาการบริหารจัดการเหมือนศูนย์โควิดเลยนะคะการใช้ห้าสิ่งมีอยู่จริงนะคะในการเข้าไปดูว่ามันมีวิกฤตไหมหากไม่มีห้าสิ่งมีอยู่จริงนี้ถือว่าวิกฤตมาที่ศูนย์นี้ด่วนค่ะขอบคุณค่ะ